สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องอีสุกอีใสนะพูดเพราะๆก็ได้คุณสุขคุณใส <laughs> นะโรคนี้หลายคนบอกโอ้เป็นตั้งแต่เด็กแต่จริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรมีโอกาสกลับมาเป็นใหม่หรือเปล่าความอันตรายของมันแค่ไหนเดี๋ยวพูดคุยกันนะคะกับคุณหมอเก่งค่ะนายแพทย์วรพัฒน์ลิ้มสุทธิวันภูมินะคะแพทย์ผิวหนังจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
คุณหมอเก่งคะอีสุกอีใสหลายคนเป็นไออย่างแอนก็เป็นตั้งแต่เด็กนะจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรแล้วลักษณะของอีสุกอีใสเป็นยังไงด้วย
ก็โรคสุกใสนะครับเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสวาริเซลลาซึ่งเป็นไวรัสตัวเดียวกับที่ทำให้เกิดโรคงูสวัด
ค่ะ อ่าฮะตัวเดียวกัน
ครับ ใช่
อือฮึ
อย่างที่คุณแอนบอกว่าตอนเด็กๆเคยเป็นว่าโรคนี้เนี่ยส่วนมากจะพบในเด็กที่อายุน้อยกว่า 15 ปี
ค่ะ
นะครับอาการก็จะมีอาการนำมาก่อน
อืม
นะครับอย่างเช่นมีไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวปวดหัวอ่อนเพลีย
อืม อือฮึ
นำมาก่อน 2-3 วันก่อนที่ผื่นจะขึ้น
ค่ะ
ครับก็คืออาการเนี่ยผื่นเนี่ยจะเริ่มบริเวณใบหน้าแล้วก็หนังศีรษะก่อน
ค่ะ อือฮะ
แล้วค่อยลามมาที่ตัวแล้วก็แขนขานะครับโดยลักษณะผื่นเนี่ยจะเริ่มจากเป็นผื่นตุ่มแดงก่อนต่อมาจะกลายเป็นตุ่มน้ำใสตุ่มหนองแล้วก็จะตกสะเก็ดภายใน
ค่ะ อือฮึ
2-4 วัน
อือฮึ
นะครับจุดเด่นของโรคนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นอีสุกอีใสอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลามาพบหมอเนี่ยผื่นแต่ละชิ้นผื่นแต่ละอันที่หมอกล่าวไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นช่วงที่คนไข้มาหาหมอเนี่ย
ค่ะ
คนไข้ก็จะมีผื่นหลายลักษณะในเวลาเดียวกันอย่างเช่น
อ๋ออันนี้ขึ้นก่อนอันขึ้นหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วไอ้ตุ่มที่มันแตกออกมาไอ้พวกน้ำที่มันแตกออกมาจากตุ่มมันไปติดคนอื่นได้ไหมคะ
ติดได้ครับโดยปกติการติดต่อของสุกใสเนี่ยติดต่อได้2ทาง
ค่ะ
ติดต่อทางหลักก็คือติดต่อทางการหายใจอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องทางทางการสัมผัสผื่น
ค่ะ คือเราไปสัมผัสโดนไอ้น้ำที่มันแตกออกมาแล้วเราก็มาโดนผิวหนังเราก็มีโอกาสติดแล้วหรือแม้กระทั่งเรานั่งคุยกันแบบนี้
มีโอกาสครับ ใช่ครับ
ลมหายใจเราเหมือนกับผ่านกันไปมาในห้องที่ปิดก็ติดกันได้
ติดได้ครับ
แล้วคนที่เป็นสุกใสแหมเรียกเพราะสุกใส <laughs> เป็นแล้วมีโอกาสเป็นซ้ำไหมคะ
โดยส่วนมากคนที่เป็นแล้วมีโอกาสเป็นซ้ำแต่ว่าน้อยมากก็คือในคนที่ตอนเด็กๆเนี่ยเคยเป็นสุกใสแล้ว แล้วเราพอผื่นหายปุ๊บเนี่ยแต่เชื้อไวรัสมันไม่ได้หายไปมันไปซ่อนอยู่ที่ปมประสาทในร่างกายเราพอวันหนึ่งตอนที่เราอายุมากขึ้น
อ๋อ อ่าฮะ
ร่างกายเราอ่อนแอนะครับภูมิคุ้มกันเรา drop ลง
โอ้
งูสวัดก็อาจจะขึ้นมาได้
อ๋อมันซ่อนอยู่
ใช่ครับ
แสดงว่าอย่างแอนนี่อนาคตก็มีโอกาสว่างูสวัสด์อาจจะโผล่ขึ้นมา
ครับถ้าเกิดช่วงนั้นอ่อนแอหรือว่าภูมิคุ้มกันเราต่ำลง
โอ้โหแล้วอย่างนี้มันมีพวกวัคซีนอะไรที่แบบป้องกันไม่ให้เป็นสุกใสไหมหรือว่า ป้องกันไม่ให้เป็นงูสวัสด์ไหมถ้าคนที่เป็นแล้ว
ปกติถ้าเกิดคนที่เป็นแล้วอ่ะไม่จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีวัคซีนป้องกันโรคสุกใสซึ่งสามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กที่อายุมากกว่า1ปีหรือว่าในผู้ใหญ่ที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันก็คือยังไม่เคยเป็น
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะคือถ้าเทียบกับผู้ใหญ่ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วไปติดมาเงี้ยอาการจะหนักกว่าเด็กไหมคะหรือว่าก็ไม่ต่างกัน
อาการในผู้ใหญ่หนักกว่าครับทั้งเรื่องของไข้ในเด็กเนี่ยถ้าเกิดเป็นแล้วไข้จะต่ำกว่า
อือฮึ
ผู้ใหญ่ถ้าเกิดเป็นไข้ก็จะสูงกว่านะครับรวมถึงความรุนแรงของตัวผื่นสุกใส
อืม ค่ะ
แล้วก็ภาวะแทรกซ้อน
จำได้แค่ว่าตอนเป็นสุกใสเนี่ยอย่าไปแกะที่หน้าเดี๋ยวเป็นแผลเป็นจำได้แค่นั้นนะแล้วการดูแลตัวเองในช่วงที่เป็นสุกใสอะไรอีสุกอีใสต้องดูแลยังไงต้องทานวิตามินไหมหรือมียาอะไรรักษาไหมหรือว่าต้องกินอาหารแบบไหน
ก็โดยปกติในเด็กเนี่ยมักจะเป็นไม่รุนแรงนะครับแล้วก็
อือหือ
สามารถหายได้เองถ้าเกิดในผู้ใหญ่บางคนถ้าเกิดเป็นแล้วรุนแรงก็ มากินยาต้านไวรัสโดยกินหลังจากมีอาการภายใน24ชั่วโมงเนี่ยก็จะช่วยลดเขาเรียกว่าจำนวนผื่นที่จะเกิด แล้วก็ตัว
อาการที่มันรุนแรงไข้เคยอะไรอย่างนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้เขาเป็นแล้วแล้วแบบเนี่ยเขาปลอดภัยแล้วเขาไม่มาติดเรา
ใช่ครับ อ๋อเมื่อสะเก็ดแห้งหมดแล้วโดยส่วนมากใช่ครับ
คือต้องสะเก็ดแห้งแล้ว คุณผู้ชมค่ะนี่คือข้อมูลนะคะของสุกใสใครว่าเป็นแล้วไม่เป็นไรจริงๆแล้วมันเป็นไวรัสตัวเดียวกับงูสวัสด์สำหรับคนที่เคยเป็นแล้วแล้วมันก็ไปซ่อนอยู่ในปมประสาท
ครับ
ดังนั้นถ้าอายุเยอะขึ้นสุขภาพไม่แข็งแรงมันอาจจะโผล่ขึ้นมาได้แต่สำหรับเด็กๆที่ยังไม่เคยเป็นหรือผู้ใหญ่ที่ไม่เคยเป็นมันมีวัคซีนในการฉีดป้องกันด้วยนะคะเรื่องนี้ก็สามารถปรึกษาคุณหมอได้วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพได้เป็นประจำนะคะที่ www.misterban.com